อาจารย์แมนของเรานะคะคุณวทันยูมุ่งหมายนะคะท่านเป็นซี
ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เรามาอยู่ในงาน
อี โอ Star Sport นะคะท่านเป็นพิธีกร
Hair Award นะคะสองพัน
นักร้องดาราค่ะ
ยี่สิบนะคะเป็นปีที่แปดนะคะ วันนี้อาจารย์พัฒน์ของเรานะคะ
standby เป็นท่านต่อไปเลยนะคะท่านคือครูบอยนะคะ
ขึ้นมารับรางวัลด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆงานนะคะ
เทพฤทธิ์พรกมลภพค่ะ
ซึ่ง
ครูบอยนะคะครูบอยเทพฤทธิ์
อาจารย์ของเรารอคิวที่จะรับรางวัลนะคะ
พรกมลภพนะคะ
ก็จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะภายในงานนะคะ
ค่ะท่านเป็นซี อีโอ
คนเยอะมากนะคะ คณะกรรมการนะคะ กิตติมศักดิ์เยอะแยะมากมายนะคะ รวมทั้งช่างผมคนดังนะคะ
นี้
ดารานะคะ คุณวทัญญูมุ่งหมาย
ต่อไปคือ
แล้วก็คุณอาสมบัติด้วยนะคะ
อาจารย์จุมพลโพธิสุวรรณนะคะ
แล้วก็
อาจารย์จุมพลโพธิสุวรรณท่านเป็นสื่อมวลชนและนักการศึกษานะคะ
มีอีกหลายๆท่านนะคะ ตอนนี้ เรารอ เอ่อดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะคะรอบงานนะคะ
อาจารย์จุมพลนะคะท่านต่อไปนะคะ standby
เดี๋ยวอาจารย์พัฒน์ของเรานะคะกำลังรอขึ้นรับรางวัลนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบงานก่อนนะคะ
ค่ะท่านต่อมานะคะเรียนเชิญอาจารย์ปิ่นสิริสิริตินะคะอาจารย์ปิ่นสิริสิริตินะคะแห่งสถาบันพัฒนาศิลปิน
ช่วงระหว่างรอนะคะ
เอส เอ็ม พี หนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะคะ อาจารย์ปิ่นสิริสิริติค่ะค่ะ ค่ะก็ท่านเป็น
เจ๊ เพื่อนมาอีกทีเถอะ
ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมดีเด่นค่ะอาจารย์นะคะ standby ท่านต่
แม่ก็ถึงเข้ามาอีกแล้วอ่ะ ต้องเก็บไม่ได้ ไม่สวย
นะคะ เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศบนเวทีก่อนนะคะ
อไปได้เลยนะคะ
รออาจารย์
สนาพรค่ะ
ขึ้นมารับรางวัลนะคะ อาทรงเกียรตินะคะ
พานุพรบีสนาพรนะคะ
บอกกลุ่มแม่สี่คนอ่ะให้กระเถิบไปอยู่ตรงถ้วยเลย
Marketing Manager นะคะ ค่ะท่านโล
มันเข้ากล้อง มันมันได้ไม่ได้
ครูโลนะคะขออนุญาตด้วยนะคะถ้าอ่านผิดนะคะคุณพานุนะคะค่ะท่านนี้เลยค่ะท่านต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณชาญกิจณระนองค่ะคุณชาญกิจณระนองค่ะท่านเป็นกรรมการบริหารสถาบัน
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ
The Young Star Academy นะคะค่ะค่ะ
บุคคลสำคัญนะคะในวงการ
ค่ะ
แวดวงเอ่อ
ท่านต่อไปนะคะดรอนงนาถรัตสิริจันทร์นะคะดรอนงนาถรัตสิริจันทร์ค่ะผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลอนงนาถ
บันเทิงแล้วก็ทรงผมนะคะก็ขึ้นมารับรางวัลนะคะ
ค่ะชุดสีชมพูนะคะคืออาจารย์อนงนาถนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ท่านต่อมานะคะเรียนเชิญคุณมาริสามนจันทรีค่ะคุณมาริสามนจันทรีค่ะท่านเป็นนักร้องผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นนะคะ
ก็อยากให้เพื่อนๆหลายคนนะคะ มาร่วมให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะ ที่จะขึ้นรับรางวัลนะคะ ตอนนี้ก็เอ่อดูบรรยากาศบนเวทีก่อนนะคะ
ค่ะ ท่านต่อมานะคะเรียนเชิญคุณปิยกมลใหม่จันทร์นะคะคุณปิยกมลใหม่จันทร์นะคะเป็นเยาวชนดีเด่นด้านดนตรีค่ะนะคะชุดสีชมพูเลยค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปนะคะอาจารย์พรดาโรจน์รัตนวานิชค่ะท่านเป็นผู้ก่อตั้งเจ้าของโรงเรียนเสริมสวย นิพาดาค่ะนะคะ
เป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็เป็นอาจารย์ของอาจารย์อ้อยด้วยค่ะสอนเกล้าค่ะแต่เอาเกล้าไปฝากครูท่านหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านท่านต่อมานะคะท่านเป็น เรียนเชิญอาจารย์ชวนพิษสุริยวงศ์ค่ะโรงเรียนเสริมสวยชวนพิษอุดรธานีนะคะ
ค่ะ ท่านเป็นครูผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นค่ะ
อาจารย์ชวนพิษนะคะใส่ผ้าถุงสวยงามกับเสื้อสูทสีดำนะคะ ค่ะนะคะนี่คืออาจารย์ชวนพิษที่กำลังเดินขึ้นมานะคะ ค่ะ standby ท่านต่อไปนะคะคนนี้อาจารย์อ้อยรู้จักดีเลยอาจารย์จ๋าสวยตั้งแต่เมื่อก่อนจนยันป่านนี้ค่ะนะคะอดีตมิสไทยแลนด์เวิลด์ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะคุณอิสริยชัยอภิชัยค่ะ
อ่า
เรียนเชิญค่ะนะคะมิสไทยแลนด์เวิลด์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ
ค่ะ ท่านเป็นนางงามผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นค่ะ
บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมค่ะ ค่ะเนี่ยเมื่อกี่สิบปีก่อนสวยยังไงยังสวยอย่างนั้นเลยนะคะ
ไม่ขนาดนั้นนะคะ
สวยค่ะ
ปี ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเองนะคะ
ค่ะ ค่ะท่านต่อมาค่ะมิสเตอร์เจมส์ลอค่ะมิสเตอร์เจมส์ลอประธานโครงการ Smart Salon นะคะอาจารย์จ๋าท่านเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นค่ะคุณเจมส์ลอค่ะนะคะ
อ่านะคะก็คือ
คุณอนันต์ค่ะ
จากบริษัท เอมี่นะคะ เอมี่นะคะ
ท่านต่อมานะคะเรียนเชิญคุณวิทยาสุขศรีค่ะ
ค่ะ
คุณวิทยาสุขศรีค่ะนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์และเส้นผมนะคะบริษัท
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศบนเวทีก่อนนะคะ
เอส ซี เสรีชัยจำกัดนะคะ ค่ะมาแล้วนะคะคุณวิทยาสุขศรีค่ะ คุณวิทยาสุขศรีค่ะขึ้นมาแล้วนะคะต่อมานะคะเรียนเชิญคุณปราณีรักการค่ะท่านเป็น ซี อี โอ บริษัทปานีอินโนเวชั่นจำกัดค่ะ
ค่ะท่านเป็นนักบริหารตัวอย่างผู้ประสบความสำเร็จดีเด่นค่ะ
อันนี้เราขยับเข้ามาใกล้เวทีนะคะ
ค่ะท่านนี้เลยนะคะค่ะท่านต่อมานะคะเรียนเชิญอาจารย์รักคุณณลำพูนค่ะ
อันนี้บรรยากาศรอบๆงานนะคะคน
ท่านเป็นทีมงานคาวาอินะคะสาขาเทรนเนอร์นางงามดีเด่นค่ะ
เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ผู้มีชื่อเสียงในวงการ บันเทิงทรงผมทั้งหลายนะคะ
ค่ะนะคะค่ะต่อมานะคะเรียนเชิญอาจารย์ภัทรพลงามสมทรงค่ะนะคะ
โอ้ อาจารย์พัดของเรามาแล้วนะคะ
อาจารย์ภัทร
เดี๋ยวนะคะ
ทรงค่ะนะคะท่านจากสถาบัน
เขาเรียกชื่ออาจารย์แล้วนะคะ
อินดี้แฮร์ดีไซน์อะคาเดมี่นะคะ
ค่ะ ท่านเป็นท่านอยู่ในสาขาเทคนิควิชาชีพเสริมสวยดีเด่นนะคะ ท่านอาจารย์ภัทรพลค่ะ เรียนเชิญค่ะ
โอเคค่ะอาจารย์ภัทรพลภัทรพลนะคะ
อ๋ออาจารย์พัดมาแล้วนะคะเพื่อนๆมาร่วมให้กำลังใจเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะท่านต่อมานะคะเรียนเชิญอาจารย์นวรัตน์คำนินค่ะนะคะจากสถาบัน
สง่ามากเลยค่ะอาจารย์ นี่อาจารย์ของเรารับรางวัลนะคะ
Andy Hair Design Academy นะคะ
ค่ะให้กำลังใจอาจารย์ได้เลยนะคะ
อาจารย์นวรัตน์คำนินนะคะท่านเป็น
ค่ะท่านเป็นครูเทคนิคพิเศษวินเทจแล้วก็แกะลายดีเด่นค่ะ
เท่มากค่ะ วันนี้อาจารย์ของเรานะคะ
ค่ะนะคะ
ลำดับต่อไป
ค่ะไปแล้วอาจารย์ศิวศิวดลศรีนวลแลนะคะ จากร้าน The Barber ที โอ แอล นะคะท่านเป็น
ค่ะอาจารย์กำลังเดินลงแล้วนะคะ
สาขาช่างตัดผมวินเทจและแกะลายดีเด่นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
นะคะ
ท่านอาจารย์ศิวดลนะคะ อยู่ไหมอ่ะเรียนเชิญนะคะ
ท่านอาจารย์ศิวดลค่ะขึ้นมาแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยว
ค่ะ
อาจจะต้องขอตัวเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ค่ะท่านนี้คืออาจารย์ศิวดลนะคะ
เอ่อพักกันสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็
เรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะนะคะอาจารย์วิศรุตสมชาตินะคะ
สักประมาณไม่เกินชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชม
จากสถาบันอินดี้แฮร์ดีไซน์อะคาเดมี่นะคะอาจารย์วิศรุตสมชายค่ะ
อาจารย์ตัดผมนะคะบนเวทีกันนะคะ
ค่ะท่านเป็นครูเทคนิคผู้เชี่ยวชาญภาควิชาเคมีนะคะท่านนี้
งั้นขอตัวเพื่อนๆก่อนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่มาพบกันใหม่นะคะ